นะคะเราอยู่กันที่ Niagara Cafe นะคะ Niagara Garden คาเฟ่จังหวัดนครปฐมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปหรือเปล่า ให้เข้าไปถ่ายรูป ตอนนี้นะคะ ก็คนค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เก็บภาพรอบๆโดยคร่าวๆนะคะ ก็ไม่มีโต๊ะให้นั่งเลยนะคะ ด้านในข้างนอกก็คือร้อนมาก เดี๋ยว ดูอีกสักแป๊บหนึ่งก็คงจะต้องออกแล้วค่ะ
เราตั้งใจเข้ามาชิมกาแฟนะคะ พาเด็กๆเข้ามาทานอาหารทานเค้กนะคะ แต่ว่าไม่มีที่ให้นั่งเลยจริงๆ รอคิวไม่ไหวนะคะ เดี๋ยววันหลังเรากลับมาใหม่แน่นอนจ้า